เป็นคนที่ร้องเพลงได้โหยหวนครบตัวโน้ตดีมากฐานเสียงดีถึงไม่ต้องลงลงเลือกตั้งนะแต่ฐานเสียงคุณดีมาก
โอ้โห ฐานเสียง
ใช่แล้วก็สายตาเพียงสายตานิดนึงอยากให้มองกล้องมองคนดูให้มากกว่านี้ เมื่อกี้ฟังประวัติแล้วผมอยากจะบอกแม็กว่ารวยจนเนี่ยไม่ใช่กรรมพันธุ์ครับ
อืม
ถ้าใครสักคนจนก่อนเราไม่จำเป็นต้องจนเหมือนกับบรรพบุรุษเรารวยจนเนี่ยไม่ใช่อยู่ที่ตรงนี้มันอยู่ที่ตรงนี้
อืม
สามล้อถูกหวยรวยสิบล้านผ่านไปสองปีสามล้อนั้นจนกว่าตอนก่อนถูกหวย เพราะใช้แหลกเป็นหนี้เป็นสิน แต่คนหนึ่งถ้ามีตรงนี้ต่อให้ธุรกิจล้มไม่มีเงินแม้แต่บาทเดียวถ้ามีตรงนี้มันกลับมารวยกว่าเดิมได้เป็นร้อยเท่า
อืม
เพราะฉะนั้นแม้จะจบม ห้า ม หก จบปริญญาเอกไม่เกี่ยวครับอยู่ที่ว่าเรามีตรงนี้หรือเปล่าถ้าอยากจะหาทางออกชีวิตต้องมองประตูถ้ามองกำแพงมันจะไม่มีทางออก
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวมาคุยกันว่าทำยังไงถึงจะรวยกว่านี้
ต้องมองประตูเออ ครับ
อืม
พอดีผมขายทัพเปอร์แวร์อยู่นึกออกไหมฮะ ล้อเล่นล้อเล่น
อ่า
เดี๋ยวที่ที่คุณ
อ่า มีธุรกิจลูกโซ่
คุณแตะตรงนี้บ่อยๆเนี่ยก็คือพูดกันง่ายๆต้องมีตีนกาว่างั้นเถอะ
ไม่ใช่อันนี้หัวงูเข้าใจหรือเปล่า
อาจารย์เจครับ และอาจารย์เชนอีกหนึ่งท่านครับ
รู้สึกไง
แม่กับแม็กครับ เงินเจ็ดพันหนึ่งหมื่นกับแสนหนึ่งเนี่ยเป็นใครก็อยากได้แสนหนึ่ง แต่ผมไม่อยากให้แม่ได้แค่ เงินวันนี้เท่านั้นผมอยากให้แม่เมื่อกี้ที่บอกว่าอยากฝันอยากเป็นอะไรแม่บอกไม่รู้จะฝันอะไร โลกจะเปิดทางเสมอสำหรับคนรู้ว่ามีที่ไปครับ ถ้าแม่กับแม็กเนี่ยบอกชีวิตนี้ฉันจะไม่กรีดยางไปตลอดชีวิต แม่กับแม็กก็ไม่ได้กรีดยางตลอดไปหรอกครับ เพราะว่าเราจะเปลี่ยนความคิดและทำอย่างอื่นให้มันดีขึ้น จงเปลี่ยนอุปสรรคให้เป็นขั้นบันได เปลี่ยนน้ำตาให้เป็นหยาดเหงื่อสปริงยิ่งถูกกดมากเท่าไหร่ก็ยิ่งกระเด้งแรงสูงขึ้นเท่านั้น วันนี้แม่กับแม็กโชคดีนะครับใครจะบอกว่านี่น่าสงสารก็ตาม วันนี้แม่แม็กครอบครัวรักกันแขนขาครบตามองเห็น หูได้ยิน คนยิ่งกว่าเรามีเยอะแยะครับ คนประสบความสำเร็จถ่ายรูปกันเต็มไปหมดมอบโล่รับรางวัลนักธุรกิจตัวอย่าง ถ่ายรูปลงหนังสือกลับบ้านไม่มีคนคุยด้วย เราคนธรรมดาแท้ๆเดินเข้าบ้านกินข้าวไข่เจียวลูกกอดแข้งกอดขาถึงโลกจะแคบก็มีที่วางเท้า แม่กับแม็กให้ตระหนักนะครับเรายังโชคดีอยู่ แล้วพยายามทำทุกอย่างด้วยความคิดที่ก้าวไปข้างหน้าแม้แต่อาหารสิ้นคิดก็ยังต้องคิดก่อนสั่งครับ ขอประสบความสำเร็จครับ
อืมเอาละครับ